หากมองปัญหาของร้านค้า การบริหารสินค้าคงคลัง เรื่องสต็อกสินค้าเป็นเรื่องหลักคือสต็อกไม่พอดี สต็อกเกิน สต็อกเกินอาจจะเรียกสต็อกบวมหรือสต็อกล้น คือการที่สินค้าจะสั่งสต็อกสินค้าเก็บไว้ล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก เพื่อรอการขายบ้าง จากซื้อของป้ายแดงลดราคา จากการคุยเชียร์ให้ซื้อมากขึ้นเพื่อราคาทุนต่อหน่วยลดลงเป็นต้น แต่หากสิ่งที่ซื้อคือสิ่งที่ขายไม่ได้ ขายได้น้อย เคลื่อนไหวช้า ของยิ่งเหลือมากแล้ว เมื่อนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินในทันที ภาวะสต็อกบวม เงินจมจากทุนสินค้า หากเก็บนานเกินไปก็จะเปลืองพื้นที่เก็บและเปลืองเงินค่าใช้จ่ายในการดูแลสินค้า ท้ายสุดคือ เงินทุนจม เท่ากับเงินสดจมอยู่กับสินค้า อาจทำให้ร้านขาดสภาพคล่อง สต็อกล้นบางรายการคือสินค้า Dead Stock แล้วมันคืออะไร สินค้า Dead Stock คือสินค้าคงคลังที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการขายออกเป็นเวลานาน ซึ่งอาจจะเป็นสินค้าล้าสมัย สินค้าตกรุ่น ซึ่งเป็นสาเหตุของเงินทุนจม หากสินค้าไม่มีความเคลื่อนไหวจนเกิดเป็นสินค้าหมดอายุ ยิ่งจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ดังนั้น การบริหารจัดการสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นเรื่องที่ร้านค้าไม่ควรละเลย แนวทางแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ปัญหาสต็อกบวมคือ เร่งระบายสินค้าเหล่านั้นให้เร็วที่สุด โดยสามารถทำได้หลายรูปแบบเช่น การจัดทำโปรโมชั่น ออกแคมเปญการขายเช่น ซื้อสองชิ้นลดราคาเพิ่ม หรือจัดแพ็คคู่ไปกับสินค้าขายดีเป็นต้น ซึ่งการทำการตลาดที่ชาญฉลาดในจังหวะที่เหมาะสม จะเคลียร์สต็อกได้อย่างรวดเร็ว เช่น ฤดูกาลต่างๆ ควรจะจัดโปรโมชั่นสิ่งใด หรือจับคู่ใด ธุรกิจจะมีสภาพคล่องมากขึ้น ส่วนการป้องกันคือ การบริหารจัดการสินค้าคงคลัง เป็นวิธีหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยร้านได้ ปัญหาคือ ร้านค้ามักจะไม่มีข้อมูลและไม่รู้ว่าสินค้าตัวไหนขายดี ควรเก็บสต็อกเพิ่ม หรือควรเก็บในปริมาณเท่าไหร่ และสินค้าตัวไหนขายได้น้อยลง ควรสั่งของน้อยลงหรือควรหยุดซื้อ นั่นเป็นเพราะพวกเขาขาดข้อมูลที่มากพอในการตัดสินใจ ทำให้ไม่สามารถบริหารจัดการสต็อกได้ดีพอ สี่ เทคนิค จัดการสต็อกบวมและสต็อกล้น ให้เปลี่ยนกลับเป็นสภาพคล่องที่ดีขึ้น เพิ่มรายได้และกำไร หนึ่ง พยากรณ์ยอดขาย วางแผนการตลาดในร้านก่อนสั่งซื้อ หากผู้ประกอบการพยากรณ์ได้แม่นยำและสั่งซื้อเข้ามาได้เร็วพอในจำนวนที่พอดี ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าสินค้าจะกลายเป็นสินค้า Dead Stock หรือมีสต็อกมากเกินไป สอง เช็คสต็อกเป็นประจำและสม่ำเสมอ หมั่นตรวจเช็คสินค้าในคลังเป็นประจำ เพื่อวางแผนการบริหารสต็อกอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพบสินค้าขายดีใกล้หมดคลังก็จะสั่งมาเติมได้ทัน ในขณะเดียวกัน เมื่อพบสินค้าที่เริ่มไม่มีการเคลื่อนไหว เร่งระบายสินค้าชนิดนั้นไปทำกำไรได้ทันเวลาก่อนจะกลายเป็นสินค้า dead stock ขายไม่ออก ที่เปลืองทั้งต้นทุนการเก็บรักษาและต้นทุนสินค้า สาม สินค้า dead stock ต้องเร่งระบายออก สินค้าบางประเภทเริ่มจะกลายเป็นสินค้า dead stock ทางแก้ที่ดีที่สุดคือ หาทางขายสินค้า จัดทำโปรโมชั่น เร่งกระจายสินค้าออกไปให้เร็วที่สุด ด้วยการจัดโปรโมชั่นลดราคาหรือแถมพิเศษสำหรับสินค้า เพื่อให้สามารถเรียกทุนคืนกลับมาได้บ้าง แถมไม่ต้องเสียค่าเก็บรักษาสินค้า หรือส่งคืน หรือส่งกลับให้ผู้ขาย ซัพพลายเออร์บางรายอาจจะมีนโยบายรับคืน หรือขอเปลี่ยนสินค้ากับซัพพลายเออร์ ขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างกัน สี่ บริหารคลังด้วยระบบจัดการสต็อก ระบบจัดการสินค้าคงคลังที่ช่วยให้ร้านค้าสามารถบริหารสต็อกได้อย่างง่ายดาย สามารถทำได้อย่างอัตโนมัติ สามารถตรวจสอบปริมาณสินค้า ช่วยในการจัดการการขายและกระจายสินค้า รวมถึงมีระบบแจ้งเตือนสินค้าใกล้หมด และสินค้าคงคลัง ที่จะทำให้คนทำธุรกิจบริหารจัดการสต็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ Business Plus ERP เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยท่านได้อย่างอัจฉริยะ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการจัดการสต็อกสินค้า การจัดการสต็อกสินค้าที่ดีจะช่วยประหยัดในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดี เช่น ป้องกันปัญหาสินค้าคงคลังที่ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือ Dead Stock จากเงินทุนจม สินค้าล้าสมัย สินค้าตกรุ่น เป็นต้น ป้องกันปัญหาสินค้าเน่าเสีย การจัดการสต็อกสินค้าช่วยป้องกันปัญหาสินค้าเน่าเสีย โดยเฉพาะกับสินค้าจำพวกอาหารหรือเครื่องสำอางที่หมดอายุ ยิ่งมีการจัดการสต็อกสินค้าที่ถูกต้องและแม่นยำ ก็จะยิ่งช่วยป้องกันการเน่าเสียได้อย่างแม่นยำมากขึ้น
ลดค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดเก็บสินค้า การจัดเก็บสินค้าในคลังย่อมมีค่าใช้จ่าย การสต๊อกสินค้ามากจนเกินไปโดยที่สินค้าประเภทนั้นๆขายไม่ค่อยได้ จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บสูงขึ้น และทำให้ไปกันพื้นที่สำหรับสินค้าขายดี ที่จะต้องการพื้นที่มากขึ้นเพื่อสต๊อกให้เพียงพอต่อการพยากรณ์การขาย
ทีมงาน Business Plus หวังว่าสาระความรู้ที่นำมาบอกต่อนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการทุกท่าน Business Plus ERP ช่วยให้เรื่องการบริหารจัดการสินค้าคงคลังเป็นเรื่องง่าย ลดขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อน สะดวก รวดเร็ว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ หรือ ไลน์ แอท เซลบีพัท